วิชา ธุรกิจดิจิทัลผ่านสื่อสังคมออนไลน์ รหัสวิชา สามศูนย์สองศูนย์สี่ ขีดสองหนึ่งศูนย์หนึ่ง บทที่สี่ ระบบการชำระเงินแบบออนไลน์ นำเสนอโดย นางสาวลักษา ศรีหนองจิก นักศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่สอง แผนกวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล ความหมายของการชำระเงินออนไลน์ ระบบการชำระเงินออนไลน์หมายถึง กระบวนการส่งมอบเงิน เพื่อชำระเงินอันเป็นผลมาจากกิจกรรมทางเศรษฐกิจ ระหว่างผู้จ่ายเงินและผู้รับเงิน ซึ่งอาจเป็นทั้งบุคคลหรือองค์กร นอกจากนั้นยังรวมถึงองค์กรที่เป็นกลาง แทนผู้จ่ายเงินและผู้รับเงิน เช่น ธนาคารพาณิชย์ เป็นต้น ระบบการชำระเงินหมายถึง กระบวนการส่งมอบหรือโอนสื่อการชำระเงินเพื่อชำระราคา โดยมีองค์ประกอบสำคัญ สาม ส่วน คือ หนึ่ง องค์กรและบุคคล หมายถึง ผู้จ่ายเงิน ผู้รับเงิน และองค์กรที่เป็นตัวกลางในการชำระเงิน เช่น ธนาคารพาณิชย์ สถาบันการเงิน เป็นต้น สอง กระบวนการการดำเนินการภายใต้กฎหมาย ระเบียบ กฎเกณฑ์ ธรรมเนียมปฏิบัติ ที่กำหนดบทบาทหน้าที่ และสัมพันธ์ระหว่างองค์กรและบุคคลต่างๆ รวมถึงกลไกการชำระเงินที่เกี่ยวข้อง สาม สื่อการชำระเงินประเภทต่างๆ เช่น เงินสด ตราสารการเงิน บัตรพลาสติก การโอนเงินทางบัญชี ตลอดจนการชำระเงินด้วยสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ประเภทของการชำระเงินออนไลน์ ระบบการชำระเงินแบ่งได้สองประเภทคือ หนึ่ง ระบบชำระเงินด้วยเงินสด สอง ระบบการชำระเงินด้วยสื่อการชำระเงินประเภทอื่นๆที่ไม่ใช่เงินสด หนึ่ง ระบบการชำระเงินด้วยเงินสด จะเกี่ยวข้องกับกระบวนการต่างๆ เช่น การจัดการพิมพ์ธนบัตร การนำธนบัตรออกมาใช้ การรับและจ่ายเงินสดระหว่างธนาคารกลาง สถาบันการเงิน และบุคคลต่างๆที่เกี่ยวข้อง สอง การชำระเงินด้วยสื่อและการชำระเงินที่ไม่ใช่เงินสด จำแนกด้วยการใช้สื่อการชำระเงินที่เป็นสารตรา เช่น เช็ค ดราฟต์ ตั๋วแลกเงิน ซึ่งเกี่ยวข้องกับผู้สั่งจ่าย ผู้ส่งเช็ค ธนาคารที่เกี่ยวข้องกับระบบหรือวิธีการแลกแบบเปลี่ยนกันระหว่างธนาคาร ตลอดจนกฎหมายเกี่ยวกับการใช้เช็ค เป็นต้น อีพาสเมนต์ หมายถึง การชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ นั่นเป็นการทำธุรกรรมทางการเงินที่มีความสะดวกสบาย และมีผู้ให้บริการโดยเฉพาะหลายเว็บไซต์ ประโยชน์ของการชำระเงินแบบอีพาสเมนต์ หนึ่ง จ่ายเงินง่าย รับเงินง่าย โอนเงินง่าย จะเติมเงินโทรศัพท์หรือเติมเงินออนไลน์ก็ประหยัดเวลา สอง ไม่ต้องกังวลเรื่องกรอกข้อมูลผิด สาม มีบริการแจ้งเตือนเมื่อมีเงินเข้าและออก ช่วยป้องกันอันตรายที่เกิดขึ้นจากการโจรกรรมได้ สี่ ได้ค่าธรรมเนียมถูกลง ห้า ได้รับเงินจากรัฐง่ายขึ้น เช่น เงินคืนภาษีบุคคลธรรมดา และเบี้ยยังชีพคนชรา เป็นต้น ข้อดีและข้อเสียของการชำระเงินออนไลน์ ข้อดีของการชำระเงินออนไลน์ คือ หนึ่ง ในเรื่องของความสะดวกในการโอนเงิน สอง ไม่ต้องพกเงินสดจำนวนมากเวลาไปข้างนอก สาม ลุ้นโอกาสได้รับสิทธิพิเศษสำหรับการทำธุรกรรมการเงินออนไลน์ ข้อเสียของการชำระเงินออนไลน์ คือ หนึ่ง ต้องระวังเรื่องความปลอดภัย สอง ข้อจำกัดในการเข้าถึงอินเทอร์เน็ต สาม เทคโนโลยีในการใช้งานอาจทำให้ผู้ใช้บริการบางรายสับสน กฎหมายของ อีพาสเมนต์ ความหมายของกฎหมาย อีพาสเมนต์ กฎหมาย อีพาสเมนต์ หรือราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติม ประมวลรัษฎากร ฉบับที่ สี่สิบแปด พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เกิดขึ้นเพื่อรับรองระบบภาษี และเอกสารธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ ตามแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานการชำระเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการนำส่งเงินภาษี การยื่นรายการ หรือเอกสารที่เกี่ยวข้องกับภาษีอากร กฎหมาย อีพาสเมนต์ มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยสถาบันการเงินจะทำหน้าที่ให้การนำส่งรายงานการเงินครั้งแรกต่อกรมสรรพากร ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่วนผลบังคับในผู้ใช้ที่จะได้รับผลกระทบโดยตรงกันทุกคน เพราะว่าไม่จะเป็นร้านค้าออนไลน์หรือพ่อค้าแม่ค้า มนุษย์เงินเดือน อาชีพรับจ้าง ต่างก็ทำธุรกรรมทางการเงินกันอยู่แล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกฎหมายนี้ไม่มีผลบังคับให้ใช้ย้อนหลัง หากก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดา หรือนิติบุคคลที่จะไม่ได้มีการยื่นภาษีต่างอย่างถูกต้องตามกฎหมายก็ไม่กังวลว่าจะเกิดการตรวจสอบเพื่อเก็บภาษีย้อนหลัง